คุณเคยเป็นเด็กไม่ดีเวลาออกเวลาของคุณ คุณสามารถออกมาได้เมื่อคุณเรียนรู้จะเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์
ไอ้พวกนายคุณแม่เราพูดอะไรวะฮะ
เออ นั่นดี
บ่นจูจี้จุกจิกหรือเปล่าเจ้ากบ
อยู่ๆพวกเรานะก็โดนคุณแม่เลี้ยงด่านะครับซึ่งแม่เลี้ยงเรานี่แบบโหดดุมากเลยหน้าตาก็ไม่สวย
เฮ้
เออ หน้าตาก็อัปลักษณ์ด้วยเนี่ย
ย ไม่เห็นสวยเลยสักนิดฉันนี่หล่อกว่าสิบเท่าเลย
แล้วเกี่ยวอะไรกับนาย
เอาล่ะทุกคน step เดิมนะไปเกมแนว obby เราก็จะมาเริ่มเล่นกันได้เลยภารกิจของเราตอนแรกเนี่ยเราต้องทำการหาแบตเตอรี่สองก้อนนะพวกนายมาเริ่มหากันเลยดีกว่ามา
<laughs> ได้เลย
อ่า ช่วยกันหาเร็ว
อันเขียวๆนี่หรือเปล่านี่
โอ้
แบตเตอรี่หรือเปล่า
ย
โอ้ย
โอ้ยนี่มันถังน้ำมันเจ้ากบที่สำคัญมีเยอะขนาดนี้นี่จะเผาบ้านหรือไงเนี่ย
เออไว้เดี๋ยวพวกนายจะเจอแล้วหนึ่งอัน
โอ้โห เฮ้ยเอ
นี่ไง
เออ
อ
เก็บมาเลยทุกคนครับแบตเตอรี่หนึ่งอันนะแล้วไปหาที่สองต่อได้
นี่แน่
ไอ้
เลย
ไอเอเลี่ยน
เอาล่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเดินทางนี้ขึ้นบันไดมาดูโอ้นี่ไงแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะคะผมมาเก็บได้เลยเอ๊ะ
โอ้หาง่ายจังเลย
ไม่จะซ่อนก็ไม่ซ่อนให้ยากเลยนะเนี่ย
พอเราเก็บเสร็จแล้วนะทุกคนครับมาแบตเตอรี่มาใส่ตรงนี้ได้นะไปเดินเจ็บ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 
ใส่แบตเตอรี่แล้วก็เปิดทางหนี
เออ
เออไม่อยู่คุณแม่แล้วคุณแม่ใจร้ายเกินแน่
เออโหดร้ายมาก
<laughs>
ลงมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มีเป็นของคุณแม่เราซื้อได้นะทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ซื้อนะครับ
ว้าชา ให้คุณแม่ขายตรงพวกเราอะเนี่ย
<laughs> คุณแม่ขายจะเอา Robux
<laughs> โอ้คุณแม่จะเอาทุกบาททุกสตางค์เลยไม่ได้นะ
<laughs>
นี่พวกนายพอเราใส่แบตเตอรี่ใช่ไหมเราก็สามารถลงตรงนี้ได้นะเคโดดลงไปเลยดีกว่าทุกคนลงมานี่โอ้ภารกิจต่อไปนะครับหา
ไปเลย
crowbar เพื่อเปิดประตูก็คือเป็นชะแลงนะ
โอ้ยเราเราต้องหาไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยปุ่มกดอะเจ้ากบ
เออต้องสามปุ่มเนี่ย
ตรงไหนอ๋อเนี่ยเพื่อเปิดประตูเนี่ยนะสามปุ่ม
ได้
ใช่เนี่ยปุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยเว้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่มันคือปุ่มข้ามไม่ใช่แหร
อ้าวนี่ปุ่มข้ามอะเนี่ย
เอ้า
ไหนลองเดินมาตรงนี้สิอ๋ออ้อยนี่ไงเออด้านบนมีหนึ่งปุ่มนะคะผม
เพราะนี่ไงจะกบ อ่ากดเลย
กดตรงนี้เลยกดไปแล้วแล้วก็เดินมาทางนี้เข้าได้ไหมนี่
อ่าแถวนี้มีไหมเนี่ย
โอ้ยพวกนายจะเจอคาบาแล้ว
โอ
เออ้ เอาเลย
เก็บมาเลย
เฮ้ยหยิบเลยนี่งัดเลย
เออนี่ใช้ตรงนี้แน่นอน
นี่แน
โอ่เคเปิดแล้ว
นี่แน่
มีอะไรไหม
ไหนไหนไหนปุ่มอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวนิดนึงนะมีอะไรซ่อนตรงนี้ไม่รู้มาปุ่มหมา
เฮ้ย กดดูเอ้ยใช้ด้วย
โหซ่อน เป็นการซ่อนที่เนียนมาก
เฮ้ยแล้วอีกปุ่มหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
เออนั่นดิมีหรือเปล่า
ไหนดูนี้ประตูนี้
เฮ้ยนี่ไง
หลังรูปนี่อ่ะ
โอ้ ย
เออมีอะไร
นี่คือรูปครอบครัวของคุณแม่เลี้ยงอะเนี่ย
และประเด็นคือสามีแม่เลี้ยงเรากับลูกแม่เลี้ยงเราหายไปไหน
ถูกแม่เลี้ยงจับกินหรือเปล่า
โอ้โหย
ว้าย
โอเค
นี่แน่กดเลย
ไหนประตูเปิดยังนี่เฮ้ยเปิดแล้ว
เรียบร้อย เออเดินมาเลยนี่
จืบ
แล้วเราก็ลงมาด้านล่างนะ
มาช้า
ว้าย
เดี๋ยวโอ้โหดีเกิดอะไรขึ้น
เด็กที่ไม่ทำตามกฎอะไรเลยค่ะ
เออแปลภาษาได้แบบว่างงมากทุกคน
เฮ้ย
ตรวจสอบสถานะติดเชื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะแล้วเราต้องทำ
เฮ้ยแม่เลี้ยงจะ
ว้าย
อะไรอ่ะ
ไล่พวกเราไอ้
อย่ามาอย่ามาทางนี้มาทางนี้
อะไรแม่เลี้ยงอยู่แหละ
ใช่
ฉันไม่เจอเลยแล้วน่าเจอเป็นคนละตัวโหเรียบร้อยฉันเจอแล้ว
เฮ้ยเขาบอกว่าให้หา key found unlock door
อ้าวฉันเจอกุญแจแล้วอ่ะอยู่ที่ห้องครัวเจ้ากบ
อ๋อ
ฉันหยิบแล้วฉันหยิบแล้ว
โอเคโอเคได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดินมาที่ห้องครัวเอามานี่
นี่ทางนี้ทางนี้
อย่าไล่
โอ้ กุญแจสีเหลืองทองเก็บมาเลย
คุณแม่อย่าไล่
โอ้
เอ๊ะ
ยฉันเจอคุณแม่ผมทองแล้ว
โอ้ยขอไขประตูก่อนมาเร็วมาเร็วจะเกิบ
นี่แน่
เคไขแล้วลงมาด้านล่างเลย
ว้ายอะไรมาเร็ว
ทำไมจะไม่เห็นคุณแม่เลยไหม
โอ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยฉันว่าคุณแม่นายบักหรือเปล่าเจ้ากบ
เออไม่รู้ไม่เห็นเลยโอ้พวกนายระวังนะว่านี่คือสิ่งก่อสร้างที่คุณแม่จ้างสร้างมา
เออ โอ้ย
ต้องรวยขนาดไหนถึงจ้างได้ขนาดนี้ละเนี่ย
นั่นดิ
เออ
ว้าย
ไอเอเลี่ยน
กลายเป็นหินเลยเมื่อกี้
เห็นเต็มๆแล้วนะเอเลี่ยนไอ้นั่นมันลงมานะก็จะโดดไปหามันนะเออ
<laughs>
นี่เดินเลยแผงวงจรจึ๊บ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 ทางนี้
อะจื๊
เอ๊ะ
เจ็บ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 อ่ะ
บ
โอ้โหเก็บเก็บทางนี้ทุกคน
อุ้ย
ไอ้เจ้ากบ
เอา
โดนหัวไปโดนหนามเราเดินมาทางนี้เคลียร์ไปต่อไป
มาเร็วจะเกิบ ไอ้
โอ้โห
จึ๊บ
พลาดได้ไงเนี่ยด่านก็ง่ายแค่นี้เอง
เอออย่าให้นายพลาดมั่งละกัน
เออ สังเกตนะพวกนายจะมีปุ่มข้ามด่านตรงนี้ตลอดเลยนะเว้ยเออซึ่งแบบสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นไง แล้วจะเข้ามาเล่นเกมทำไมวะ
ถึงแล้ว <laughs>
เอ้ยถ้าขี้เกียจเล่นก็มาดูกบเลี่ยนหลามดีกว่าเล่นสนุกเล่นผ่านด้วย
โอ้โห
ไอ้
เอ้ยตายไปแล้วหนึ่ง
ยังไม่ตายเว้ยขึ้นได้
ยัง
อ้าว
นี่ทางนี้เลยทุกคนมาเลยนะคะผมปี๊บขึ้นมาด้านบน
ปีนเลย
นี่แน่
เอ๊ะแต่เกมนี้มันต่างจากเกมที่เราเคยเล่นนะตรงที่ว่าด้านบนนะคะมันจะมีบอกเราด้วยนะว่าตอนนี้เราถึงตรงไหนแล้ว
เกมอื่นๆนี่ต้องเดาอย่างเดียวเลยอะว่าจบหรือยัง
เอออะไรรู้สึกมันจะยาวอยู่นะนี่จึ๊บทางนี้
เออเหมือนจะนานมากเลยเฮ้ยมียิงบอสไหมเนี่ย
ใช่ เออว่ามีไหมอ่ะ
โอ้ย
อยากยิงคุณแม่เหลือเกิน
<laughs> เด็กเลว <laughs> นายเป็นเด็กเลว
เออ
พวกเรา
ไปละ
เว้ย
เป็นเด็กเลวสุดๆเลยอะเนี่ยพูดว่ายิงคุณแม่นะ
เอ
แม่เนี่ย
อ ตึ๊บนั่นแหละหวังว่าจะได้ยิงนะครับจะได้มันๆคิโดขึ้นตรงนี้ง่ายมากตึ๊บนี่เลย ทางนี้
ว้าย
โอ้โหล่วงมาแล้ว
ว้ายโอ้ยเอเลี่ยน
ขี่
อ่าฉันมาแล้วว้า
ไอ้
อ้าว
ย
พลาดที่เดิมเลย
เฮ้ยอะไรกัน
อย่ารีบสิเอเลี่ยนนายทำพวกเราเสียเวลานะเนี่ยอ้าว
อ้าว พี่แดม นายไม่ยืนรอกันเลยตรงนั้นกันแหละโอ้โห อยู่นิ่งก่อนแล้วค่อยโดดเออ นั่นแหละถูก
อ่ะ
เออ
ต้อง
อุ้ย
มาอยู่นิ่งแล้วก็โดดเออ
โอ้ยนึกว่าจะพลาดอีกซะแล้ว
โอ้ยใจแป้วเลยเมื่อกี้
ลงไปในหลุมโดเรมอนขี่ลงมาเลย
อ่ะ
เอ๊ะแล้วก็เดินมาต่อนะคะโอ้นี่คือห้องสมุดโอ้โหมันเอ๊ะ
ว้าย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยเด็กดีฟังแม่และพ่อ
แม่พูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
แม่ช่วยลูกด้วยอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้ยมาแล้ว
แต่ฉันเพิ่งสังเกตนะนี่แม่เลี้ยงเราเป็นหุ่นยนต์นะเนี่ย
เออนั่นนี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกัน
อ่าหากุญแจสองสองกุญแจ
โอ้ยนี่ โอเคเจอแล้วหนึ่งกุญแจในห้องสมุดเอเลี่ยน
โอ้มันก็ห้องสมุดเนี่ย
อ๋อเออมา
จะเจอแล้วจะเจอแล้วอันหนึ่ง
ตรงไหนเอเลี่ยน
เออห้องสมุด
โอเคห้องสมุดอ๋อนี่
โอ้โห
เออโอเครู้เรื่องนี่นี่นี่อยู่นี่
ไง อีกอันหนึ่งมาอยู่ฝั่งหนึ่งเอเลี่ยนเจอสองอันแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไป
เฮ้ย
ไอ้คุณแม่ ถ้าวิ่งคุณแม่เหมือนจะวิ่งมาต่อยพวกเราเลยจะเคิร์ฟ
เอ
<laughs>
อเดี๋ยวขอไขกุญแจไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะโดนคุณแม่ตีเคไขมาแล้ว
โอเคขายก่อนเลย
ขอหนีก่อนไม่อยากถูกตีจนตูดลาย
เออตูดนายยิ่งใหญ่ยิ่งตีมันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนครับดูคุณแม่ชัดๆนะครับผมคุณแม่มันจะแปลงร่างเลยว่ะเออโอ้แต่บ้านคุณแม่นี่ก็รวยเหมือนกันนะนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออบ้านใหญ่บอย
ไอ้เอเลี่ยน
โอ้ยขี่สเก็ตบอร์ด
โอ้ย ไม่เจ็บมา
ว้าว โอ้โหวัยรุ่นสเก็ตบอร์ดนี่
โอ้ ว้าว Obby แบบใหม่
อุ้ยว่าช้า
ไม่เออไม่เคยเล่นที่เป็นแบบขี่ยานพาหนะแบบนี้เลยนะที่เป็นขี่สเก็ตบอร์ดนี่
เนี่ย เออ ตื่นเต้นมากเลย
เออ
โอ้โหข้างหน้าไม่อยากผ่านไปเลยอ่ะ
โอ้โห
เรามาเจอกับหูดู
อะไรเยอะแยะจังเลย
นี่ โดดข้ามมันง่ายมากเลยมีเลเซอร์ด้วยตรงนี้ระวัง
คุณแม่คุณแม่รวยจังเลยอ่ะ
จือ
เออ
โอ้ยฉันไม่อยากหนีแล้วอ่ะอยากอยู่แบบสบายสบายแบบนี้อ่ะ
นี่
โอ้ย
ไม่สบายหรอกคุณแม่จะกินเราด้วยนี่ทุกคนโดดตรงนี้แพลตฟอร์ม
อ่ะ โดดขึ้นเลย เวิบ
ปึ๊บ
อ่ะ
อ้ายโอ้ยเกือบไม่ทัน
เอา
นี่
อุ้ย
โอ้โอ้เร็วเร็วเร็วรีบลงมา
อาเจ็บ
เออ
เออไปทางทางทางไหนเนี่ยทางนี้ข้างหน้าข้างหน้าหน้า
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเอ อ
ว่าช้า
โดดไปเลย ไปไหนต่อด้านหน้า จึ๊บ
อาเจ็บ
ขี่
อุ้ยตรงนี้สูงมาก
โอ้ยโอ้ยระวังล่วงนะ
เอ๊ะ
อ่ะ
นี่
ผ่านแล้ว
โอ้โหเกียบ
อุ้ยรอบเดียว
ว้ยไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านว่ะนี่มันคือหูอาณาจักรอะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs>
เอ๊ะ โคตรใหญ่เลย
เฮ้ย
อุ้ย
เราอาจจะอยู่บนยานอวกาศหรือเปล่าเจ้ากบ
โอ้ยเออ
เออว่ะ
แล้วไปยังไงเนี่ยทีนี้
ฉันว่าต้องเดินบนในตรงหมุนๆเนี่ยนะเอเลี่ยน
อ่าลองดูแล้วกันนะนี่อ่ะเนี่ยอ่ะจะอ่ะ
เอ๊ะเออ เจ็บเจ็บโดดจิงโจ้
อ่ะ ได้
โอ้
ขี่
ยเป็นไงบ้างพวกนาย
ว่าตรงนี้ยายอยู่วะเนี่ยระวังนะพวกนาย
เออมันเร็วมากเลย่อ่ะ
ว่าใช
ขี่ทางนี้ก็โดดตรงนี้ปึ๊บหลบมีดด้วย
เฮ้ย
เจ็บ อ๋อฮะ
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วครับโอเค ว้าว
ไปด้วยไปโอ้โหจะกบล่วง
เจ๊ นายมาพลาดอันง่ายๆสังงานเจ๊เคิร์
เอ ออุตส่าห์รอดจากอันมีดเร็วซะแล้ว
เจ็บอ่ะ
เจ็บทางนี้เลยโอเค
เออ
เฮ้
ไป
ย
อุ้ยอันนี้เร็วมาก
โอ้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปมันน่าจะทำให้เราตกตรงนู้นได้
ว้ายโอ้ยเกือบแล้วไง
ปิ๊บ
อ่ะ
ขี่ทางนี้โอ้โหฟันเฟืองฟันเฟืองอืมนี่กระโดดเหยียบ
อ่ะ โอเค ฟันใหญ่มากไป
เจ็บทางนี้รอดแล้วทุกคน checkpoint ได้เลย มา
เจ็บ
สวยงาม
เจ็บ
อ๋อเราก็ต้องยืนตรงนี้ยืนนิ่งๆอ่ะ
ไปเกือบล่วงแล้วจะเกือบ
โอ้โหเกือบเกือบ
โอ้ย
ไอ้พวก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
คุณแม่มา
นาย
เฮ้ย
เผยอีกทีคือนายดูเส้นชัยตรงหน้าแล้ว
แล้วล่ะ
อ้าว
เผลอแป๊บเดียวนะ
ไว ไวมากเลย
เอ๊ะเข้ามาเลยทุกคนครับนี่เตรียมตัวยิงคุณเม่ได้เลย
ได้บูสักทีมานี่เลยคุณแม่อยากยิงมานานแล้วนี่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 
โอ้ยอย่ายิงมานานแล้วด้วย
นี่เอาไปเลยคุณแม่
อ่ะเริ่มยิงคุณแม่ได้เลย
โอ้ยนี่แน่ไอ้คุณแม่ดักทางฉัน
นี่เลือดคุณแม่หนึ่งพันโอ้แต่ว่าเรายิงได้โคตรรัว
โอเค จบแล้วคุณแม่
คุณแม่กากมากเลยนะเนี่ย
เออคุณแม่ครับกากขนาดนี้จะมาฆ่าเราอย่างเงี้ยเหรอไม่มีทาง
เออ เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่แน่ตายไปเลย
โอ้โหคุณแม่สั่นดิกดิก เอ๊ะ วันแล้วเรามีท่าเต้นด้วยเอเล่นนายฆ่าตายได้ยัง
ตายแล้วอ่ะ
มาไปกันเถอะพวกนาย
ไปเร็วไป
เจ็บ
เงาจะวาร์ปมา
เดินมาเลยครับผมนี่
โอ้โหดูข้างหน้าดี
นี่ไงสู่อิสรภาพแหว
เออ
โอ้
ว
โอเคเนี่ยเองเออ
เออไวจังเลย
แล้วก็มีแบบกระโดดสูงกระทางใส่ลุงอะไรให้เราโอเคตามสติเกม Obby
เก็บไปเลย
ไอ้
เฮ้ยว้าบอ
ไอ้ฉันวิ่ง
อ้าว
ฉันเผลอวิ่งเข้าประตูมันว้ามาจุดเริ่มต้นน่ะ
ส่วนฉันว่ามาเกมใหม่โอ้โหเอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วย
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
เฮ้คุณแม่พวกผมขอไปก่อนละกันนะ
เอ หลังจากนี้ใครจะเลี้ยงเรานี่ใครจะให้เงินเรา
นายไงจะกบนายเลี้ยงเราเลย
โอ้ย
โอ้ยฝากตัวด้วยนะจ๊ะเกอ
เออฝากด้วยมาม่าหนึ่งห่อ